สวัสดีครับ ช่อง Mi-pa-travel วันนี้อยู่กับช่วง Mi-pa-travel อีกเช่นเคยนี่ วันนี้เราได้ลาบเป็ดมาเพื่อนๆกับผักนะ มีทั้งถั่วและผัก มีทั้งแตงเนี่ย โอ้โห เยอะวันนี้ ไม่พูดเยอะกินกันเลยดีกว่า กันลาบเป็ดเพื่อนๆ ดูลาบเป็ดพรุนๆเนื้อแน่นๆ โอ้ดูพริก กับข้าวเหนียวร้อนๆเพื่อนๆ ดูเนื้อเป็ด พริกกับแกล้ม พริกแห้งพริกแห้ง ลุย โอ้อร่อยมากเลยเพื่อนๆ คำใหญ่ๆเลยมาลุยกัน เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูความแบบว่าเนื้อเป็ดเพื่อนๆ อร่อยครับ เขาเรียกว่าอะไรปลากรอบเพื่อนๆดู กินกับ ลาบเป็ดนี่เข้ากันมากครับ จิ้มกับน้ำเป็ดนี่ อร่อย อร่อย กรุบกรอบดี มันเขาเรียกว่าเหมือนมีกระดูกอ่อนเป็ดอะเพื่อนๆ วันนี้เราได้แบบว่า เราไปตลาดเราได้เป็ดมาเพื่อนๆ จะบอกว่าเนื้อเป็ดนี่แบบว่า เป็นต่อนเป็นต่อนเลยครับเพื่อนๆ โอ้ ดูสีพริกเพื่อนๆ เนี่ย ดูเนื้อเป็ด ดูเนื้อเป็ด เนื้อเป็ด ลาบเป็ดอุดรนะเพื่อนๆ แต่เราซื้อที่กรุงเทพฯ โอ้ย ดู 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 คำโตๆ เลยเพื่อนๆ ดูถั่วเต่งๆ เลยอ่ะ ลาบเป็ดอุดร หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่กรุงเทพ <laughs> ไม่ได้โปรโมทนะ <laughs> ดูดูดู เป่งๆนะ หก คำใหญ่ๆคำเนี้ย เพื่อผู้ติดตามทุกๆท่านเลยครับ ลุย ลุย กินกับต้องมีกับแกล้ม กินผักก็มีต้องลาบเป็ดอะไรเนี่ย ไม่รู้พูดอะไร พูดไปเรื่อย เนี่ย ลาบเป็ดต้องกินกับผัก นี่เพื่อนๆ ต้องถึงจะเข้ากัน ลุย อร่อยอ่ะ บอกเลย <laughs> มีความสุขต้องกินให้มีความสุขเพื่อนๆ มา คำสุดท้ายและท้ายสุด คำว่าคำโตๆ อ่ะ ผักตามเข้าไป สำหรับวันนี้ก็ไปกินหลังกล้องต่อแล้วกันเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปเราก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mi-pa-travel เพื่อให้เราจะได้แบบว่ามีกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เท่ากับหนึ่งกำลังใจของผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย